ช่วงนี้ใกล้ถึงช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับเดี๋ยวพาไปบุกตลาดกันหน่อยไปสำรวจราคาหมูผักและก็ไก่กันนะครับไปสำรวจราคาผักหมูไก่ในตลาดสดเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ก่อนช่วงตรุษจีนนะครับผักมีการปรับขึ้นลงรายวันส่วนราคาหมูยังราคาเดิมนะครับยังไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดส่วนราคาไก่มีการปรับราคาขึ้นแล้วคาดว่าใกล้ช่วงตรุษจีนผักหมูไก่น่าจะมีการปรับราคาขึ้นตามกลไกตลาดในช่วงเทศกาลครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะครับออกสำรวจราคาผักหมูและไก่ก่อนถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนในตลาดสดเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นสินค้าที่มักใช้เป็นส่วนประกอบอาหารเซ่นไหว้ของชาวไทยเชื้อสายจีนในช่วงของเทศกาลตรุษจีนจากการสอบถามราคาผักจากร้านเจ๊ไก่นะครับที่จำหน่ายผักมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วบอกว่า ราคาผักมีการปรับขึ้นลงรายวันไม่แน่นอนครับช่วงนี้ผักในท้องถิ่นมีออกมาไม่มากนักส่วนใหญ่รับมาจากจังหวัดราชบุรีนะครับสำหรับราคาผักที่มักใช้ในช่วงตรุษจีนอย่างผักโขมกิโลกรัมละห้าสิบบาทหัวไชเท้านะครับกิโลกรัมละสี่สิบบาทแครอทกิโลกรัมละสี่สิบบาทกระเทียมหัวกิโลกรัมละเก้าสิบบาทขึ้นช่ายกิโลกรัมละเก้าสิบบาทผักกาดขาวกิโลกรัมละห้าสิบบาทและผักกาดขาวหอขอไปครับผักกาดหอมกิโลกรัมละสองร้อยบาทขณะที่ราคาเห็ดเข็มแพ็คละยี่สิบบาทเห็ดฟางนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขีดละสิบแปดบาทสองขีดสามสิบห้าบาทเห็ดหูหนูครับกิโลกรัมละเก้าสิบบาทและเห็ดหอมกิโลกรัมละสองร้อยบาทขีดละยี่สิบห้าบาทในส่วนของประชาชนผู้บริโภคนะครับยังไม่ค่อยคึกคักมากนักในช่วงนี้น่าจะคึกคักอีกทีก็คือช่วงของใกล้เทศกาลตรุษจีนนะครับ ด้านผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็มักจะมาซื้อผักแต่ซื้อในปริมาณน้อยๆนะครับซื้อเวลาที่ต้องทำอาหารในแต่ละมื้อมากกว่าจะซื้อในปริมาณมากๆไปเก็บไว้นะครับถ้าจะซื้อในปริมาณมากส่วนใหญ่ก็จะซื้อในช่วงเทศกาลเท่านั้นส่วนราคาผักช่วงนี้ยังรับได้อยู่เพราะแม้ว่าราคาจะปรับขึ้นแต่ก็ไม่มากนักครับ
ก็ ผักแบบทำกับข้าวแบบผักบุ้งพวกเนี้ยแล้วก็ไปต้ม แล้วแต่แล้วแต่เมนูใช่
แล้วตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างที่เรา
ราคาก็ไม่แพงอ่า เราซื้อแดกทีละนิดทีละหน่อย
ผักราคา
ก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ไม่แพงซื้อได้อ่าบางทีก็ซื้อทีละนิดก็ก็ขายแบบเนี้ยใช่ไม่ได้แพง
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นนี้ไหมจะเป็น
บอกว่าช่วงนี้ราคาไก่สดมีการปรับราคาขึ้นอย่างละ ห้า บาท ไก่เป็นตัวราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท น่องไก่ราคากิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ปีกไก่เล็กใหญ่ราคากิโลกรัมละสาม เก้า เก้าสิบห้า นะคะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตีนไก่ราคากิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท เครื่องในกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท และสะโพกไก่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ปกติแล้วนะคะ จะทำไก่ขายนั้นนะคะ วันละประมาณร้อยกว่าตัว คาดว่าในช่วงตรุษจีนที่กำลังจะมาถึง ราคาไก่จะมีการปรับราคาขึ้นอีกรอบ และจะมีการสั่งไก่นะคะ ในการเข้ามาหรือ ไม่นะคะก็ต้องดูในเรื่องของแนวโน้มของลูกค้าก่อน เพราะช่วงนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาบรรยากาศเงียบเหงามาก ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ ลูกค้าจรก็มีบ้างแต่ไม่มากนัก พฤติกรรมการซื้อก็จะซื้อแต่พอนำไปบริโภคแต่ละมื้อ มากกว่าจะซื้อไปเก็บตุนไว้แต่ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการสั่งไก่เพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด และจะต้องดูสถานการณ์ราคาไก่ด้วย สำหรับราคาหมูหน้าเขียงผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถาม ร้านขายหมูของคุณทัศวรรณรักขิโต ตอนนี้ราคาหมูยังราคาเดิมนะคะ ยังไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใด แต่คาดว่าช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีน น่าจะมีการปรับขึ้นตามกลไกตลาดในช่วงเทศกาล สำหรับราคาหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซี่โครงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หมูบดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท เนื้อสันนอกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เครื่องใน แปดสิบ บาท และหัวหมูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ปกติจะรับซื้อหมูมาขายวันละหนึ่งตัว ในส่วนบรรยากาศการซื้อขายหมูในช่วงนี้ก็เงียบมาก ด้วยเศรษฐกิจไม่ดี ผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าต้องแบกรับภาระ บางครั้งต้องยอมเอากำไรแต่น้อย หรือยอมขายขาดทุนบ้าง ช่วยกันพยุงให้เราอยู่ได้ ผู้บริโภคอยู่ได้ เพราะคนตกงานมาก หลายคนปรับตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันเยอะ ทำให้ตอนนี้คนขายของมีมาก แต่คนซื้อมีน้อยลง ลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่จะซื้อเท่าที่จำเป็นในการนำไปประกอบอาหารในแต่ละมื้อเท่านั้น ก็อยากให้ภาครัฐได้มีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อช่วยผู้บริโภคมีกำลังซื้อมากขึ้น
ก็ไม่น่าจะดีนะ ดูท่าทางน่าจะซบเซาเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบจากช่วงปีใหม่มาก็ไม่คึกคักเลย ราคายังทรงตัวอยู่ค่ะ แต่ก็ถ้าว่าช่วงนั้นก็ไม่แน่ว่าจะขึ้นหรือเปล่า รอลุ้นอยู่ ปีนี้ก็ดูจากสถานการณ์แล้วเงินไม่ดี <laughs> ใช่ เพราะว่าคนไม่ค่อยมีเงินช่วงนี้ งานการอะไรเขาก็ไม่ค่อยมีทำกันส่วนมากนะที่มาบ่นๆกันน่ะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ก็คือของก็จะซื้อน้อยลงเท่าที่จำเป็น เท่าที่จำเป็นจริง ๆ
จากการสอบถามร้านค้าจำหน่ายผักหมูไก่ในตลาดสดเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ต่างก็ประสบปัญหาในลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาตั้งแต่ช่วงปีใหม่จนถึงช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าต้องมีการปรับตัวเพราะหากสั่งซื้อพืชผักหมูไก่เข้ามาขายมากเกินไปก็เกรงว่าจะเกิดภาวะขาดทุนแต่หากสั่งเข้ามาน้อยเกินไปก็เกรงว่าไม่พอต่อต่อความต้องการนะครับฉะนั้นการสั่งแต่ละอย่างมาก็จำหน่ายเนี่ยต้องคิดคำนวณให้ดีว่าจะขายได้หมดหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าในช่วงของใกล้เทศกาลตรุษจีนนี้บรรยากาศก็น่าจะคึกคักมากขึ้นครับ